เอ้ย เห็นแล้วก็คิดฮอดพี่น้องเลยเนาะ คิดฮอดแม่ แล้วแม่เพิ่นอยู่กับพากันมานอนไห้นอนหน้าแล้วพี่น้องเลยเนาะ พากันไต้ตะเกียงอ่านหนังสืออยู่เทียงนี่ได้ตะกี้ มาเห็นแล้วก็คิดฮอดพี่น้องเลยคิดฮอดความหลัง คิดฮอดแม่ <laughs> เฮ้ย แม่เพิ่นก็เสียไปหลายปีแล้วพี่น้องเนาะสิบกว่าปีเลย มาเห็นเทียงไห้เทียงหน้าขี้ห้างแล้วก็คิดฮอดเพิ่นพี่น้องเลย ใช่บ้างค่ะ หอยหอยหอยกว้างบ่
หอยปลากวก
หอยปลากวางพี่น้องเลยหอยโข่งเนาะอันทางไทยเพิ่นเอิ้นใช้หอยสลิ
หอยเชอรี่ได้ไหม หอยเชอรี่ มันต่างกัน
เออขอยเดี๋ยวว่ามันต่างกันในได้ปะมันคือคือคือกันอยู่
มันก็ปากมัน
ปากมันบ่หรือว่าก้นบ่คือกัน
ก้นกับบุคือก้นตัวนี้แดงกว่า
เออ
ปากมันก็สีนี่สีดำ
เออ
น่ะงามแท้งาม
อันนี้อันนี้หอยเชอรี่
อืม
อันนี้หอยโข่ง
น่ะ
พี่น้องเลยเนาะ ลงไปดำไห้ดำหน้าก่อนบัดนี้ โดย <laughs> ถ้าดำแล้วผู้ใดจังมาถ่ายเพิ่นเบิ่ง เพิ่นฮู้อีดอกว่าเฮาเฮ็ดอีหลีเนาะเพิ่นบ่เห็นกะเฮาบ่ได้ตัว <laughs> เฮ็ดอีหลีได้ปลาลุงเอ้ยเนาะลงไปบุกให้นี่ส่งให้นี่ก็ฟักกันขึ้นกินข้าวแล้วฝากหลานไปดำพายสิดอก
เออ
<laughs>
ปะไว้เห็นแหละ
ถิ่มไปเลยติ
ทิมไว้เห็นแหละ
นั่นแหละก็มีลูกบ่มีพ่อมีแม่เนาะ
น้ำไอทีม
<laughs> เออ
ไอทีมเอาท่า
<laughs> โซทิม พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาเมื่อนี้กะ มีคนงานมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคนงาน มื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น บ่ได้มาเมื่อวานนี่เนาะ เพิ่นพาพาลูกเพิ่นไปโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นเจ็บท้องว่าซั่น นี่ก็เลยพากันมาลูกก้าให้พี่น้องเนาะมัดละสองพัน กีบเนาะ ทางสนามก็กำลังสิลงไปเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะดำนาอยู่ฝั่ง เทียงอยู่ฟากห้วยพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางปัตเตอร์เพิ่นลงไปก่อนแหละ พุ่นทางป้าก็มาซอยคือเก่าพี่น้องเนาะป้าลุง ที่ว่าเพิ่นมาซอยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หากะบ้านกล้าแล้วเมื่อวานนี่เนาะ มื้อนี้ก็เลย มาอีกเพิ่นว่ากล้าเพิ่นก็ยังบ่พอดำ พอกล้าได้สามตาเพิ่นว่าเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย ไป มาเอากล้าก่อน ลงไปดำหน้าฟากห้วย กล้าดกสบายอยู่บ่
บายอยู่
<laughs> สบายอยู่ดกวานนี่เนาะเป็นกีบคักอยู่พี่น้องเอ้ย งามอยู่ เออพอดีดำคัก ดำสวดสวด โดย ไปเอาก้าก่อนพี่น้องเอ้ย หาบก้าเจ็บบ่าลงอีกแล้วบัดนี้ ลงไปฝากคุณนะพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังหาบก้าลงไปบัดนี้ เอาแล้วปะเติมเอาก้าบ่ก้าเบิดบ่ โอ้ ดำมาจากไห้แล้ว <laughs> หากระลงมาอันนี้ก็ได้หากระป้อนข้าวป้อนน้ำลูกโดย
ข้าวแล้วก็
กินแล้วกินข้าวน้ำป้าเด้อป้อนข้าวเพิ่นเด้อให้เพิ่นไปนอน แล้วแกงกระดูกเลย กินข้าวน้ำป้าใหญ่พี่น้องเลย ฮะ จักแหละ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ หาป้าลงไป ฟังเสียงคือเก้ามานี่ก็ได้เบิ้งป้ากล้องหน้ามาให้ป้าลุงมึงกัน หาบก้าหาบบุ้งคือเก้า <laughs> หาบข้างละหกมัดมานี่เนาะ อ่าไข้แน่แล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ เราได้เฮ็ดอ่าติดต่อกันหลายมื้อมันกะ บ่ค่อยเจ็บแล้วบากันเนาะ มื้อแรกสองมื้อแรกนั้น เจ็บบ่าพี่น้องเอ้ยเนาะปวดเนื้อปวดตัว ไม่เดี๋ยวเฮาเฮ็ด ติดต่อกันเดี๋ยวมันกะไข้แน่เนาะ อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าเฮาบ่ได้ค่อย เฮาบ่ได้ค่อยอยู่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยมันก็เลย บ่ชินเนาะมันก็เจ็บพี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอื่นก็กลับทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุขุสุคน พาป้าลุงย่างข้ามห้วยก่อนมื้อนี้ อ่าเอาก้ามาดำอยู่ฝั่งเทียงพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เนาะ ฝากห้วยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง น้ำก็เครื่องห้วยป้าลุงเอ้ย เบิ่ง มื่นแน่นี่เนาะโทรศัพท์จุ่มลงนี่พอแห้งเด้อป้าลุงเอ้ย นี่แหละเทียงเฮากับพี่น้องไงเนาะ เทียงเก่าเทียงห้างแล้วบ่มีไผมาอยู่ บ่มีไผมาปรับปรุงซ่อมแซมเอา อยู่บ้านอยู่เฮือนผู้พี่น้องไงเนาะแต่ละคนก็ได้ อยู่เฮือนก็คืออยู่นาเนาะเพราะว่าทาง เฮือนป้าป้าเพิ่นก็ใกล้แคมบ้านพี่น้องไงใกล้ ให้ใกล้นาเนาะ ก็เลย บ่ได้พากันมาอยู่ อยู่เพิ่นแหละแต่แกข้าวพ่อข้าวแม่เพิ่น มาอยู่พุ่นแหละพี่น้องไอ้เถียงก็ได้ผู้ เถียงห้างแล้ว ฮึบโอ้ พานี่ขึ้นมาก่อน เฮ้ยเพิ่นพาบักตาลกินได้นี่เนาะ หุ่น ไปเด้ฟังเพลงม่วนชื่นแท้อันนี้เนาะ ดำหน้าบ่เมื่อยดอกพี่น้องเอ้ย ทางเบาคำเพิ่นบ่เนาะเบาคำอ้ายเสาเงินพี่น้องเอ้ย เพิ่นหน้าเพิ่นก็ใกล้กันเลยเนาะ ฟังพูดแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเทียงเฮากะ เฮ้ย เห็นแล้วก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะ คิดฮอดแม่ แล้วแม่เพิ่นอยู่กับพากันมานอนให้นอนหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พากันไต้ตะเกียงอ่านหนังสืออยู่เทียงนี่ได้ตะกี้ มาเห็นแล้วก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ยคิดฮอดความหลัง คิดฮอดแม่ <laughs> เฮ้ย แม่เพิ่นก็เสียไปหลายปีแล้วพี่น้องเนาะสิบกว่าปีเลย มาเห็นเทียงให้เทียงหน้าขี้ห้างแล้วก็คิดฮอดเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นทางป้าเพิ่น หาบกามาก่อนเลย วานนี่เพิ่นวานก้าหน้าเพิ่นป้ากับลุงที่ว่ามาซอยเมื่อนั่นแหละพี่น้องไงเนาะ เมื่อนี้เพิ่นก็เลยพากันมาอีก ทางอ่า สนางก็แล้วจากหน้าตัวเองก็สิได้ไปซอยเพิ่นได้พี่น้องไงเนาะเพราะเพิ่นก็มา ซอยเฮาหลายมื้อหลายวัน ใส่ปลากาไว้ใส่บัดนี้ โอ้ยหาว่างก้าก่อนบัดนี้พี่น้องไงเนาะหาว่างอยู่แถวน้ำน้ำกัน ไก่กินก้าแล้ว
เอาเราเผาหานอนไกลกินเฉย
เฮ้ยเนาะนอนอยู่เถียงนี่บ่ ไก่กินข้าวเด้อ จักเด้ ลูกเราจัก เจมได้ เขาอันว่าสาวนั่นบ่ สาวใส่เพิ่นได้เห็ด เห็นเรามาวานก้าเมื่อวานนี่
ต่อยไก่กินพัดติ
<laughs> ปุ่นไก่ลงก้ายำยบอยู่พี่น้องไงเนาะเพิ่นวานเมื่อวานนี่ ยังเป็นเม็ดอยู่
ลูกเราเผา
<laughs> เอ้ย ใส่ให้ได้อันปะเตอร์ดำเมื่อเช้านี่บ่ เออเพิ่นดำเมื่อเช้านี่ได้ให้หนึ่งพี่น้องเลย
บ้านนี้เพิ่นได้จะให้วัน
ว่านี่ได้สามให้เด้นะ
ไหนฟู
เออ เห็นเด้น่ะเทิงเทิงตะกร้าน่ะ
ก็ทำแม่นบ่ตัวน่ะ
ตัวนั้นก็แม่นแต่ว่าบ่ได้ดำให้นั่นลงมายังว่าอยู่
เอาเขาคือบ่ดำพูด
จัก <laughs> เอ้ย
เอาดำแต่เพิ่มผู้น้อย
จักนะเพิ่นธรรมดาว่าดำลงมานี่ติมีให้เดียวได้ปะ ให้นับให้นี่ลงมานี่ได้
เอาเนี่ย
เออแม่น ให้เดียวนี่ได้น่ะทั้งเทิงนี่ ว่าดำเดาะลงมาก็บ่ได้ติ
อ้าวลืม
อืม ไปพี่น้องเอ้ยพร้อมแล้ว ลงไป ดำก่อนไหมเนาะว่าทางปเตอร์เราไม่ได้เอาอันขากล้องมาเนาะมานี่เนาะ <laughs> บ่ได้ตั้งกล้องไว้ซ้ำพี่น้องเลยเนาะ ไปสักก็อนุญาตลงไปดำให้ดำหน้าก่อนพี่น้องเลย อืม ตัดผ้ามาอีกวันนี้พี่น้องเลย เสร็จเรียบร้อย กำลังจะมาต่อให้นี่วันนี้พี่น้องเลยเนาะ คือสิ อ่าสองสามให้เลี้ยงกันนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ ทางลุงจอยเป็นกำลังคาดอยู่ ผลเก็บหอยไปน้ำ <laughs> แท็กซี่ได้จักให้ได้มื่อนี้พี่น้องเลยถ้ารุ่นถ้าชมไปน้ำกัน ว่านี่ได้สามให้น้อยเนาะ ให้เพิ่นดำเมื่อเช้านี่กับอ่าสองผัวเมียเพิ่นพี่น้องนะลุงจอยกับป้าเตอ ว่านี่ได้สามให้เทิงนั่น เมื่อนี้กำลังได้สองให้พี่น้องเลย อ่ะเพื่อคำสิได้จักให้พี่น้องเลยเนาะ แต่นางไม่ได้เอาขากล้องลงมาพี่น้องว่าสิถ่ายอ่าว่าสิตั้งกล้องถ่ายให้ป้าให้ลุงเบิ่งกะ บ่ได้ตั้งซับพี่น้องเลยเนาะบ่มีขากล้องลืมเอาขากล้องลงมา เอาถ่ายถ่ายตอนมันแล้วเองเนาะยันป้าลุงเพิ่นเห็นแหละเพิ่นสิเมื่อยพี่น้องเลย ถ่ายตอนดำแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะให้ต่อไปก็คือสิเป็นให้ที่ลุงจอยคาดอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นแหละถ่ายแล้วเพิ่นแหละสนางสิได้มาต่อคลิปให้ไว้พี่น้องปลาลุงเมืองอีกเนาะ ฮ่าคุณพัตเตอร์เก็บหอยไปนำ หอยโข่งพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่ก็มี แต่ว่าสนางแยกบ่ออกพี่น้องเอ้ยเนาะระหว่างหอยโข่งกับหอยเชอรี่เดี๋ยวมันอยากคือกันนะ เพิ่นว่าหอยเชอรี่นี่ก้นมันสีแดงกว่าเพิ่นว่าเนาะหอยโข่งก้นมันสีปุ่มพี่น้องเอ้ยแม่นอยู่บ่ ต้องเอามาเทียบกันลองเบิ่งก่อนเนาะว่าสิเป็นจังได ให้ลายแล้วบ่ แต่พอต้มตอนเว้นแล้วบ่ พอต้มแล้วบ่ตอนเว้นนี่ ต้มกินกับตำบักหุ่งพอต้มแล้วบ่วะ ให้ลายเติบแล้ว
เอาบาได้กะ
ใช่เบิ่งค่ะ หอยหอยหอยกว้างบ่
หอยปลากวก
หอยปลากวางพี่น้องเอ้ยหอยโข่งเนาะอันทางไทยเพิ่นเอิ้น
หอยเชอรี่ได้ไหม หอยเชอรี่เลยมันต่างกัน
ใช้หอยเชอรี่ เออก็เลยว่ามันต่างกันในได้ปะมันคือคือคือกันอยู่
มันก็ปากมันน่ะ
ปากมันบ่หรือว่าก้นบ่คือกัน
ก้นกับบุคือก้นตัวนี้แดงกว่า
เออ
ปากมันก็สีนี่สีดำ
เออ
น่ะงามแท้งาม
อันนี้อันนี้หอยเชอรี่
อืม
อันนี้หอยโข่ง
น่ะ
พี่น้องเลยเนาะ อืม
กล้าให้
เบิ่งบ่ได้ออกเลยอันนี้นะ คิดว่าเป็นหอยโข่งบ่ได้ตะกี้นี้ ทางพี่มีแต่หอยโข่งพี่น้องเนาะบ่ค่อยมีหอยเชอรี่
หอยโข่งว่าเพิ่นเอิ้น
โดยทางไทยพูดเพิ่นเอิ้นหอยโข่งหอยปากกว้างคือกันเนาะบางคนก็บางพื้นที่
หอยคมกับหอยนั่นเนาะ
โดย
หอยคมกับหอยอันชุบเนาะมันเฮาเอิ้นเนาะ
หอยโข่งกับหอยจุบ เฮ้ยนับสองคนเพิ่นได้เนาะโรแมนติกแต่เช้าเพิ่นแล้วเนาะนี่เนาะ
ลมติ๊กจะนี่หอย
<laughs> เพื่อป้อนข้าวป้อนน้ำลูกแล้วพี่น้องเอ้ยลงมาซะ
ได้สองให้
เลย
สามให้นี่
สามให้นี่มามาลุ้นไปน้ำกันสิได้จักให้มื้อนี่ <laughs> ส่งส่งให้แล้ว
ก็จะได้ขึ้นไปได้เฮ็ดได้ค่ะ
ใครแน่มื้อนี้มีคนลกกาให้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะว่านี่บ่มีคนลกกาเดี๋ยวได้ดำแต่ช่วงเช้าเนาะ
นั่นไปดก
ช่วงแรงได้ลกกาว่านี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ใครแน่เนาะมีอันทางป้าเอ้ยครีมเพิ่นมาลกกาให้พี่น้องเอ้ยเนาะจ้างเพิ่นนั่นแหละ ให้เพิ่นลกถะเพื่อคำก็คือสิได้หลายเติบเนาะ มื้อนี้บ่อื่นเฮาก็คือสิได้ดำตลอดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อ อ่า กาเบิด ไปไปลงมือให้นั่นต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็คือสิบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งหรอกเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องลงมาพี่น้องเอ้ย ลงไปดำไห้ดำนาก่อนบัดนี้
เลยมื้อนี้นะ
โดย <laughs> ถ้าดำแล้วผู้ใดจังมาถ่ายเพิ่นเบิ่ง เพิ่นฮู้อยู่ดอกว่าเฮาเฮ็ดอีหลีเนาะเพิ่นบ่เห็นกะเฮาบ่ได้ตัว <laughs> เฮ็ดอีหลีได้ปลาลุงเอ้ยเนาะลงไปบุกให้นี่ส่งให้นี่ก็ฟักกันขึ้นเข้าอะไรบัดนี้เนาะ ทางวัดเตอร์หาบกะลงไป ไปพี่น้องเอ้ยลงไปดำไห้ดำนากันเด้อปลาลุงเอ้ยบัดนี้เนาะ เดี๋ยวมาต่อคลิปให้ปลาลุงเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีกบัดนี้แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังดำให้นั่นฉันนั่งยามเอาโทรศัพท์ เอาเข้าถุงก่อนเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนกำลังลงเม็ด ยันโทรศัพท์เปียกตายจ้อยได้พี่น้องเอ้ย กำลังสิลงหาใหญ่พุ่นแหละบัดนี้เนาะ มื้อนี้ได้จักให้แล้วบุ หนึ่งสองสามสี่ ห้าให้นี่พี่น้องเนาะ โอ้เป็นกล้าสามารถแท้น้ำบ่ น้ำให้เพิ่นกินกัน น้องป้ากับแมงเชื่อก็ลงมาพี่น้องเอ้ย เอาขนมปังลงมาซื้อกินเลย คือสิบ่ได้ขึ้นง่ายเนาะ เอ้ย เพิ่น ให้ไอ้ครีมเอาลานมาป้ากันเนาะ ก็เลยลงมาดำน้ำ จักหน่อยเพิ่นว่า ให้นี่ใกล้สิได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอา กินน้ำกินในกินน้ำกินใน เด้อน้ำ อืม ฮึบ อืม เอาขนมปังมาส่งกันนั่นขึ้นได้บัดนี้สิล่ะ
เดี๋ยวเขาก็ไม่ได้ว่าขึ้นได้เขาจะ
<laughs> อันนั้นได้จังหวะละ <laughs>
เขาไปใส่เมื่อเลยดิเขาไม่ได้ใส่เมื่อได้
ไป ลงลงลงบัดนี้
ก่อนเด้อ
กินเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย
พอหน้าก็เด้อ
ห้องท้องก่อนเนาะ
ขอทำใจ
<laughs> ทำใจก่อนทำใจก่อนสิลงให้โง่งอันนี้บอกง่ายโค้งเนาะใหญ่เติบแล้วนี่
เติบได้เออ
มาพี่น้องเลยมาดำให้นี่ให้มันแล้วก็บัดนี้
จะเลือกกระตาปิ้นจะลง
นางเศร้าเมื่อยถ่าเพิ่นคาด
เออกระตาปิ้นนะจ๊ะ
<laughs> ทางน้องจอยกับเมื่อเอาก้าพี่น้องเลยเนาะ ใครดอกมันนี่ดำอย่างเดียว มีคนงานดกก้าเลย
ป้าขึ้นไปแม่นนีจักนั่นก็ได้
ฮะ
ขึ้นไปแม่นนีไปได้ไม่ได้สะ
ฮะคือว่าจังซั่น
เอะอะอย่างก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้คนงานน่ะ
<laughs>
มักหนีตลอด
คือว่าจังซั่น
ฝากไว้เลยบ่
อืม
บ่ไป
เอ้ย
ชงเบิ่งชงน่ะมันบ่ได้
อืมบ่แดดมาได้มันนี่ฝนตกก็ได้น่ะ ฝนหยาดแล้วพี่น้องเลย ฝากดานไว้น้ำไผ่ปะ ฝากดานไว้น้ำไผ่ปะ
เนี่ยน่ะ
ฝากดานไว้น้ำไผ่สิดอก
เออ ปะไว้เห็นแล้ว
<laughs> ถิ่มไว้เลยติ
ทิมไว้เห็นแล้ว
นั่นแหละคนมีลูกบ่มีพ่อมีแม่เนาะ
น้ำไอทิม
<laughs> เออ
ไอทิมเอาท่า ทิมแล้วเขาเอาอยู่บ่ลูกเอาร้านแล้วนะ
<laughs> โซทิมเลยติ
บาย
จัดเนาะ ทิมลูกทิมลานแล้วบัดนี้ <laughs>
ลูกถิ่มดานไว้แล้ว
เออมันอยู่ก็เอ้ยคีมพี่น้องเอ้ยบ่หายบันไดดอก
นี่นี่
กินข้าวแล้ว
โอ้ยยิ้มไปเปื้ออยู่คอยป้อนอันข้าวต้มเพิ่น
เออ เพิ่นกินข้าวเมื่อเช้านี่กินหลายเติบได้ต้มไข่เพิ่น
ตู้ยาข้าวต้มให้
ข้าวกับต้มไข่
ไปบุกบุกมีหมักทุเรียนเซโปนได้มือนี่อ่ะ
โอ้ เหนียวมือเยอะเนาะ <laughs> อันอันเก่านะยังบ่นั่นอยู่
ยังมือ อ้อมบ่ ทำขึ้นไปก็ยังบ่เห็นยังบ่ลูกเอ้ย
อันเก่าหากรุดจากมือนี่
เฮ็ดท่าแล้วก็ขาวขาว
มักทุเรียนเสปูน
เออยังอ้อมมาสนะ
เอ้ย
ชั่วโมงว่าคือมีไม่ได้ห่างหนึ่ง
พออันจังไม่ใหญ่สีเรามักไม่เห็นแหละอันนี้เนาะ ติดมือยางมันพี่น้องเลย
เรียนเซโปนี่มีอย่างนะ
เจ้า <laughs> เรียนอันนั้นวะ ไปจ้าพี่น้องไงเนาะลงดำซอยป้าอีกจักหน่อย จังพากันนั่งพักผ่อนเลยเนาะถ้าเพิ่นคาดให้นี่แล้วจังลงไปดำ ไปสำหรับคลิปนี้สนางกาสิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเลยเนาะไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคุณ วันนี้กับบรรยากาศเป็นใจแค่ยังนี่ ทำใดสีดำ <laughs> หมอฮอนแดดพี่น้องเลยเนาะ <laughs> แต่คนแหละบ่เป็นใจ ไปจ้าพี่น้องเลยเนาะได้เลยเด้อพบพ้อกันใหม่ คลิปหน้าแล้วคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้
ไปไปเอากันกัน
อเนาะ <laughs> ไปแล้วขึ้นละเด้อ
ไปดิ แค่อะไรขึ้นเด้อ
อืม